สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอล เอฟเอ คัพอังกฤษ ฤดูกาล 2024-2025 ในรอบที่ 4 คืนวันศุกร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับเลสเตอร์ซิตี้ในเวลา 3 นาฬิกา คืนวันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 ลีดยูไนเต็ดพบมิลวอลในเวลา 19:15 นาทีเลตันโอเรียนพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเวลา 19:15 นาทีส่วนคู่ซึ่งจะลงทำการแข่งขันในเวลา 22 นาฬิกาได้แก่โคเวนทรีพบอิปสวิช เอเวอร์ตันพบกับบอร์นมัธ เปรสตันพบกับวีคอม เซาท์แฮมป์ตันพบกับเบอร์ลี่ สโต๊กซิตี้พบคาร์ดิฟ และวีแกนพบกับฟูแล่มค่ะ ส่วนเบอร์มิงแฮมจะลงสนามพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในเวลา 24:45 นาทีไบรตันพบเชลซีในเวลา 3 นาฬิกา คืนวันอาทิตย์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 แบล็กเบิร์นโรเวอร์สพบกับวูฟแฮมตันในเวลา 19:30 นาทีพลีมัธพบลิเวอร์พูลในเวลา 22 นาฬิกา แอสตันวิลล่าพบสเปอร์ในเวลา 24:35 นาทีคืนวันจันทร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 ดอนคาสเตอร์พบกับคริสตัลพาเลซในเวลา 2:45 นาทีคืนวันอังคารที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 เอ็กเซเตอร์พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในเวลา 3 นาฬิกาค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันและข่าวสารความเคลื่อนไหวศึกฟุตบอล เอฟเอ คัพฤดูกาล 2024-2025 ได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ